บั้งไฟสุ บั้งไฟสุอยู่เต็นท์ โอ้ ถืกคนบ่ล่ะ
เขาจูดซะบ่
โอ้ บ่แล้ว บั้งไฟสุ จอกหัวคือใดบุ หรือแนวใดบุนี่
ว้าย โอ้ บั้งไฟเขาเฮ็ดเป็น
ตำพร้อม
เออ ไปนั่งอยู่ใกล้บ่ได้เด้บั้งไฟน่ะ ว้าย อย่าไปอยู่ใกล้ครับ อย่าไปอยู่ใกล้ อย่าไปอยู่ใกล้
ไฟจองบ่เคียงสี
โอ้ย
นั่นแหล้วมันวนอยู่หั่นแหล้ว
เจ็บบ่ คนเจ็บอยู่
อยู่ใกล้นั่นแหล้ว มันหนีบ่ทันเด้ เด็กน้อยจั่งเทื่อ
โอ้ย จักเด็กน้อยจักผู้ใหญ่เลยเนาะ คนตั้งหลายอยู่หั่น
ห่วย คนเมาเหล้าเมาเบียร์แน่ ลุกบ่ทันเด้ มันไว ผมว่ามันไวคราวเดียว จอกหัวมันตบแล้ว
สิแม่นเนาะ
โอ้
เอาหูหั่นล่ะ เอาล่างเสียบ เออ นี่
ว้าย อันตรายขนาดเลย
มันฮ้อน เกิดประกายไฟ
บั้งไฟสุคาเต็นท์เลยพี่น้องเอ้ย
มาแล้วคันมันสู้ คันมันสู้ คันมันไฟไปให้จะตายดิ
เออ มันบ่เคียนมันบ่
คันมันเคียนโตมันไปใส่เราพูดแล้วจะตำหน้าตำหลังไปตั้งแต่เขาในบ้าน
ไม่เป็นไรแล้ว
<laughs>